ทาน somtum อาหารบ้านๆครัว Janpen ด้วยกันค่ะเพื่อนๆวันนี้มีปลาเผาเนาะก็เลยทำ somtum ทานกับปลาเผาค่ะปลาย่างค่ะปลาย่างเกลือจ้ะก็วันนี้ไม่ทำเผ็ดมากค่ะวันนี้ก็เป็น somtum baby เนาะเป็น somtum เด็กๆค่ะก็ใส่ไม่ไม่เยอะค่ะใส่พริก อ่า ก็ปรุงเครื่องง่ายๆค่ะก็มีมะกอกมีมะนาวมีน้ำปลามีน้ำมะขามเปียกค่ะแล้วก็น้ำปูค่ะมะเขือเทศ ค่ะมะเขือถั่วฝักยาวนิดหน่อยค่ะก็ตำแบบง่ายๆตำแบบบ้านๆค่ะเพื่อนๆ somtum กินได้ไม่มีเบื่อค่ะลูกอีสานอยู่ที่ไหนก็ขอให้มีเนาะน้ำปลาร้านี่เป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะน้ำปลาร้าค่ะก็ ทานได้ไม่เบื่อค่ะลูกอีสานจะมีทุกวันตำได้ทุกวันค่ะแต่ว่าที่ต่างประเทศก็จะหาที่ของเป็นน้ำปลาร้าก็จะต้องใช้แบบที่ต้มสุกแล้วเนาะก็มาจากเมืองไทยค่ะก็ใช้หลายยี่ห้อค่ะก็ ปรุงผสมกันค่ะก็ง่ายๆค่ะเพื่อนๆเป็น somtum baby ค่ะวันนี้ค่ะก็ที่ผ่านมาก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปสม่ำเสมอเท่าไหร่มีเวลาก็ทำไม่มีเวลาก็ พักร่างกายเนาะพักสายตาพักกายพักใจพักสายตาเพื่อนๆเพราะว่าความแข็งแรง ตอนนี้เริ่มลดลงค่ะเพื่อนๆการที่เรานอนดึกบ่อยเราทุ่มเทก็จริงค่ะกว่าจะได้ ร้อยวิวพันวิวแสนวิวเขาเนาะเรากว่าจะได้เงินก็ถือว่าทำแบบสนุกสนุกแล้วกันเนาะเอาอาชีพหลักเราก็ทำไปค่ะเพื่อนๆอันนี้ให้กำลังใจทุกคนที่ ตั้งใจทำคลิปเนาะก็คือเราเข้าใจว่าท่านอยากจะมีรายได้แต่ว่าส่วนอื่นก็คือให้ให้เป็นเหมือนกับอาชีพเสริมของเราแล้วกันเพราะว่า เจ้าที่ฟังหลายท่านเทียบรายได้มาก็ หรือว่าเกิดจากประสบการณ์ตัวเองก็ก็ ถือว่าได้ในระดับหนึ่งเนาะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นกอบเป็นกำเหมือนกับงานประจำของเราเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ทำงานประจำด้วยอันนี้ก็ทำแบบ สนุกสนุกเป็นเป็น งานรีแลกซ์ของเราแล้วกันค่ะเพราะว่าเราจะได้ไม่กดดันไม่เครียดแล้วเราจะได้ไม่ต้องนอนดึกด้วยสุขภาพเราก็จะดีเราก็จะได้ใช้เงินของเราด้วยค่ะเพื่อนๆเนาะก็ทำไปเรื่อยๆค่ะทำไปใจเย็นๆค่ะก็ผ่านคลิปสั้นคลิปยาวทำสะสมจำนวนนาทีไปเรื่อยๆค่ะก็ เป็นกำลังใจให้กันยาวไปค่ะเพื่อนๆนะอันนี้ somtum เราเสร็จแล้วจ้ะก็ตำ แบบใส่น้ำปูเยอะนิดนึงวันนี้ออกสีดำค่ะก็ทานกับปลาเผาเกลือปลาย่างเกลือค่ะวันนี้อิ่มอร่อยเลยค่ะ somtum อาหารบ้านๆครัว Janpen ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมเยียนเป็นกำลังใจให้เพจนะคะสู้ต่อไปด้วยกันใจเย็นๆค่ะเพื่อนๆสู้ไปด้วยกันทำไปเรื่อยๆค่ะไม่ท้อค่ะแต่ว่าเราแค่ลงหลักให้ถูกหลักการถูกวิธีการเนาะเราจะได้มีความแข็งแรงทั้งกายทั้งใจค่ะสู้ไปด้วยกันค่ะขอบคุณนะคะ